นทุกคนมงเอาซื้อมา,าพรู้ละหน่วยเวลาไปโองเรียนเวลาสียออกจากบาทมานองก็บเบิงมุงมาจากมุงจากมุงเอาจีหอดองเรียนจากมงเอาจีไปองเรียนเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนะาะกางินดีตอนฮับทุกท่านอาบ่าว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศนอะบาหลีกับคอตอนฮับทุกท่านเข้าสู่ซองของบาหลีอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องกามาพ่อมาพ่อกันในมือนี้ทุกคนเฮา ได้ก้าเกียมเครื่องที่จะเดินทางไปเซผ้ยเนาะไปมอบไปกับน้องอสองคนที่ยางต่างแต่บ้านผู้สะแทนเพื่อว่าจะเดินทางมาเขาหงเฮียนอยู่ที่บ้านห้วยมุงเนาะทุกคนเนาะแต่ละเทือ่นน้องสองคนจะได้เปะเขาซานเนาะเปะเขาสารแล้วก็ยางมาใช้เวลาอยู่ประมาณสี่หาสัปโมงจึงจะมาหัวทงเฮียนเนาะเพื่อว่าจะมาศึกษาเฮียน อายากมีอนาคตที่ดีในต่อไปนะเนาะเพื่อนกะมีความต่างมกต่างใจเนาะพ่าอแม่พี่น้องก,กะมามาเรียนโดยมือนั้นเฮากะได้เข้าไปสอบถามทางน้องสองคนก็คือน้องแพงกับน้องเบียร์เนาะอาว่านอ้นองๆอันคัดหรือคัดโซนเรื่องใดนะ,นะก็ไปเบิ่งตัวจริงก็โอ้ทุกว่าบ่มีอย่างเนาะทุกคนเนาะอยู่ในหอพักกันนะเป็นหรงเรียนเก่าที่ทางครูอาจารย์เพื่อนให้ยู ตามซอฟทามน้องแพงกับน้องเบียร์ก็คือเขาเจ้ากันอยู่น้ำกันอยู่สามคนเนาะทุกคนเนาะกับสามคนแล้วก็อ่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่มโซงเงินมาทุกคนให้เฮาซื้อเครื่องไปเนาะนะฮาก็ได้จัดเก็บมาเป็นที่เรียบร้อยเครื่องเาเนาะซื้อใส่กระบะรถเทามาเนาะกัเฮาออกเดินทางมากะไก่เติบพ่อแม่พี่น้องใส่เวลากะประมาณสัปโมงหนึ่งเนาะสัปโมงปานเนาะภาวะหนทางที่เทามาเนาะเป็นแบบนี้แหละ อันนี้นี่บอลเพียงที่ซื้อเนาะอันนี้นะอ่าเขาจะเดินทางไปพูนเนาะนี่ขึ้นดอยไปติกต๊กๆและเนาะยังงโบอเีเราเขาเลยว่าอ่าให้พี่น้องได้ับส้มไปพร้อมๆกันเนาะโอเคเครื่องที่เขาเอาไปในมือนี้จะมีอย่างแดแล้วก็น้องๆดีจะดีใจซ้ำใดเนาะและ้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญคือทานใดก็เข้าไปติดตามคับส้มอ่าอยู่ในคลิปนี้ได้พร้อมๆกันเนาะทุกคนเนาะ กัเนาะทุกคนตอนนี้เขากำเดินทางมาหอดหองเฮียนของน้องเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะโอ้ทุกนทางเดียวมากยี่ลากยีเรืนนะอนเนาะมันเป็นทางที่แบบแบบมันเนียนไม่หุ่มข้ามานะลายเพราะสมควรทุกคนเป็นทางข้ามาเขตเขตนอกเนาะอันนี้เป็นสภาพภายในองเฮียนของน้องนอ,งน,องนี่แหลนะเนาะเฮากำได้บอกน้องมาย่นี่เป็นทีเรียบร้อยเดี๋ยวเขาเข้าไปโอบล้มน้ำเพลินกันเนาะ เบื้องอะไใช่ไหมโอเคสบายดีอ่าสบายดีเพื่อนนะดน่อยสบายดีเพื่อนในอาจารย์เพื่อนสบายดีไอ้เฮ <laughs> <to not S 2> าโทรนัดเพื่อนเนี่ยอันบอกอาจารย์เพื่อนบอกถ่ายเนาะอันนั้นเบียร์ผุนี้อมันผูกเข่าอย่าน้ำนอกไะแม่เขาเี็นการเบียร์ผูผุนี้น่ะแม่ผ้นี่ชื่อยังเก็ะชื่อเท้าเล่าเท้าเล่าเข่ามอญยังเด้หมอมอหนึ่งคือกระเบีย เอออยู่บ้านเดียวกันแม่นบ้านผู้สะแทนแม่นพากันยามาแม่นพายามายามตอนเช้ามายามมาน้องน้องมาตั้งแต่มื้อวานจันทร์แม่มื้อวานนี้เอาเนาะแม่มาแต่มื้อวานนี้ตอนเช้าแล้วก็มายามมามาไวมาฮทางเฮียนตอนเช้าะเราเราก็ยามายายาคือกันอื พากันยามาน้บทันเตยวเงี้ยตอนเศร้านึงทันยามนเตยเศร้ายามาเตสี่โมงน่สีมงเศ้านะอปาทูเมาฮนี่ก็ทางเฮียนบุญญาณนะน้องมาบุญญาณนะหนทางแบบมันเป็นปลาเป็นยังบิกหลายอายเนึงมีได้เต่ว่าบุญญาณมาบุญญาณบุญญาณเคยแล้วเนาะเคยไปเคยมาแล้วก็บุญาณอ้มากันสมคนนะนน้อ เนี่พอดีมื่อนี้ไอเอาเครื่องมาให้เนอะตอนคืนหนาวอ่ะตอนคืนโดยนอนตอนคืนนี่หนาวบ่หนาวโอ้ตอนคืนนี่หนาวหนาวเนาะผ่าหัวมีแต่ซ้ำหน้านะแมนมีแต่ซ้ำหน้านะอันเราก็นอนน้ำกันตีแมนน้ำกันเราก็มีนวลนนึงเราก็มีนวลนนึงเนาะนอนเมื่อคืนหนาวกอดกันเนาะแมนหนาวโอเคเอามาพากันเอาเครื่องมามาใส่อายมา เดี๋ยวเอาลงไปหั่นแล้วก็ไอ้ไอซีแบงค์เห็นไหมไอซีแบงค์แต่และคนมาของไผ่ของไผ่นะเอาไปเอาไปป้าแปห่นก่อนเดี๋ยวไอซีแบงค์ให้นักเอาเลยห้ามกันเด้อนายหมแพทย์นะ เอเคโอเคนางยอนเดี๋ยวไอ้แบงให้นางยอนเหีายเขาหู้น้อยหนึ่งแล้วก็ฝากทางไอ้ฝากทางอาจารย์นะอาจารย์พูินอยู่พุนไอ้มาเฟ่ยนั่ไงพอดีผู้นี้ก็เป็นอาจารย์อยู่นี่น้อยเนาะแล้วก็น้องจะแบงเครื่องให้เด็กน้อยแล้วก็ช่วยให้ทางไอ้คุ้มครองให้เขาเจ้าเลยนะว่าเออย่านมีคนมาลักมาอย่างนั้นนะ สวยไอ้สวยเบิ้งสวยงามสวยน้องๆแต่โดยโดยเขอบใจหลาะนะโดยโดยเอาไปสร้างน้องจะได้แบ่งเครื่องให้น้องๆคนก่อนมีเครื่องห่มเครื่องนอนนี่แหละเจ้าเน่โดยอันนี้นี่เป็นตูกน้ำน้องแบ่งกันพลานะโดยอันน่ะไว้ใช้น้ำใช้น้ำอย่างนี้ อ,นนอเ,เดี๋ยวจ,จะแบ่งไปสามอันแต่ละขั้นตอนมนะเนาะเพราะว่าเนื้อนี่อันนั้นแพงพอดีว่าผู้หออนนะยยใหญ่เพิ่นก่อห้ว่ายูนองยูน้ากันสามคนเลยผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นโสงเงินมาเพิ่นก็เลยบ่ยเห็นเราเถื่อแต่ว่าเพิ่นก็ว่าแบ่งให้เราได้เพราะวาแนวใดกะยูน้ากันอันนีนน้ก็เลยว่า้อายก็เลยซื้อมาสมอันสาอัน อันนี้อันนี้อันผัดเสือนะน <c oughs> จุนหอวบ่มีเนาะผัดเสือเนาะ<ว>บ่้มมีมีแต <laughs> ่น้อยเดียวมีหน่อยเดียวผัดเสือนี่มีสามอันไห้อานาะไห้แพงอันนึงแล้วก็เบียร์หนึงแล้วก็เหล้าอันหนึ่เนะน่ะเดี๋ยวเขาจะเอาออกมาใหา้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นน้ำกันเนาะ สามันอ่าน้องผู้ใหญ่ก็มูน้องเป็นผู้แบงให้เขาเต้าเนะื้อแบงให้ผู้ละอันเนะื้อโอเคเบิ้งจุน้องจุน้องนางหันไปนางหันเดี๋ยวไ<า>อ้จี้แบงให้เลยโอเค <laughs> ปั่นกันคืออันปั่นซีนเลยเน, <laughs> <laughs> นาะนั่งไหมอย่านาั่งไหมโอเค ต้อนหอนาไปต้อนหอนามันนึ่ดเดี๋ยวอาจะจะจะแบงให้แล้วก็จะมีมอนอุลัอันเนาออะน้วก็ผ่าห้มผ่าห้มนี่อุ้นเลย ta hôm nay này ô sư nhắm nào đây úp ừ. ok ta hôm phụ là ăn nè thế nè Okay. แล้วก็มุ่งมุ่งนี่อันเดียวนะแต่ว่ามันใหญ่อยู่เข่าสามคนจูน้องก็กางอันเดียวแต่ว่ากับปูผาเสื้อใส่น้ากันเลยนะอันนี้ให้น้องเป็นผู้จัดการนะน้องผู้ใหญ่ก็มุ่งแล้วก็มีบะหมัก อันนี้เนี่ยเวลาจู่หนูยางแต่บาดมามันห้น่นใส่หมวกเด้เนอะเอา <c oughs> เอาเอาอันนี้มันสามารถเอาเข่าออกได้ทุกคนเลยถ้าว่าหัวน้อยก็เอาเข่าลงเอาเข่าไปเนาะหัวใหญ่ก็ออกได้เนาะเอาเดี๋ยว <c oughs> แล้วก็มีเกิรบอันนี้เบอร์สามสิบเจ็ดเป็นของเราเอากล้าเอาได้เนี่ยนะลองมุมนู้น,นเราแมนบ่า <c oughs> ลองใส่เบ้าง <c oughs> อแม่นบ่พอดีเนาะอันนี้เป็นคลองเบียร์อันนี้คลองแพงใจญ่เลยแม่นปะแมนอ่ะลองนึกแม่นปะพอดีเลยพอดีฮะนี่พอดงเลยพอดีแล้วก็ แล้วก็อันนี้เป็นผับป,ปูเนะผ<ด>ับป,ปูเสือเอาค <ไง S 1> นละอันเ<ง>จ้าเานี่ยปันกันคือปันซีืเนาะแล้วก็อันนี้ทุกคนงามๆเลยเนี่แบคแพคเอาไว้พอดีไอเห็นทงนองน,นะคันเมื่อแล้วเป็กเขาซานลายเนาะอันนี้ไายซือไม่ไม่เลยเป็นแบคแพ็เนี่ย เนาะทุกคนโอ้คักเอาข้างเจ้าขอบใจเด้อเจ้าพนมมือเด้อขอบใจหน่อยเนาะเอาเราขอบใจบังเฮ็ดดีดีวะต่องเฮียนเลยเนาะอันนี้ก็เป็นคองเบียร์อ๊บ่นาะคนลานแล้วก็อันนี้เป็นเต่าน้ำ เวลาจู่น้องเดินทางมาอุ่นเยนน่ะน้องก,ก็นำสายบางนี่แล้วก็ใส่ยทงส่ยทงอันนี้แน่ไปมากินตามทางเวลาอยากกินน้ำตามทางนอกก้องกินใสาเข้าใจลเลยอ้าวอ่าวเลยแล้วก็บิ่งยังมีอันต่อไปอันนี้ใส่แเอลสายพูลาเซียนส่แอวเนาะเอ,อ้เอาวขอบนอ้องเอาเลย เอาไ้ใส่ไปกเฮียนเู้เพอ่าเครื่องเขาซื้อมาหลายอยู่ทุกคนแต่เลว่าอันหนึ่งสองสามสียห้าเฮ้ยเขาคือซื้อมาหกอัน สองสามสี่หา้าหกโอแมนะ่น้องหกอันเนาะแปกอยู่ครับว่าสี่มาหกอันภูละสองคูเ่เอาไปใส่มะน,นาวใส่นอนและนี่เป็นของรวมเนี่เบียเนะี่ยจุน้องอยู่หอพักน้ำกันสามคนเนะ่ะเวลาแต่งครบแต่งกินใส่พักใส่มีเลยแล้วก็เอานี่ไว้ล้างพักล้างยังนะี่นั่งดีเดียว นั่งดีดยาดีด,ด,ดีอันนี้มีอันนี้ใบใส่พักใสยย่หนังอันนี้บัวงม่ตักแกงตักหนังนะ่ะด้วลักกาอยู่ในนี่ก็จะมีมื่อนอันอานนี้ไม่เห็นม่ไต้ถ้วยอันเดียวเนาะเอาอันเดียวห่บวงจักอันบัวมีสองสอง <laughs> นี่ไอซีอบัวงไหมไอซีการ์ดนะล้วลลก็มีถ้วยอยู่ซีใบใส่น้ำกันสามคนเนี่ยเนะืนะ้ออันนี้เนะื้อ สามคนนี่ใส่หว่วมกันอ้าเน,นี่ยเวลามันเปืือนเนาะจุนองก็ล่างเนะใส่แล้วเราก็ไปล่างพร้อมอระตูกินเนย้เบิกฟไลเดี๋ยวสิตรงนี้แล้วก็อันนี้เป็นเข่ากินน้ากันเนะสามคนแล้วก็ให้ไลท่ทุกคนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปอาก่อนลืม <c oughs> โอ้สถานที่ว่าคักทุกคนเนาะแบบมันกว้างขวางดีนะ <c oughs> แทงแทงแดงโ oh, อ้ทึกใจซะแล้วนี่อันนี้มุงในทุกคนมุงเอาซื้อมาครับผุรนวยเวลาไปโรงเรียนเวลาสิออกจากบ้านมาน้องก,กับเบิงมุ้งมาจากมุงจากมุงเอาจีหอดโรงเรียนจากมุงเอาจีไปโรงเรียนเนาะให้ผุรนวยเหน็บองน้ำทุกคนเอาใจเลยเอาเลยใสายหนะึ่โอเค แล้วก็อันนี้ยัวห่องนองอันบบมีโซลาเซลล์บบมีไฟเน่องนองใส่อันนี้ไปียนหนึ่งสือนอน่ะอันนี้มีสายซากบอมเลยหรือว่าตากแดดก็ได้เวลามันมืดนะถ้าไต่กลางคืนแล้วก็กลางเวรมานองก่อมาตากแดดไว้แล้วก็มือคืนก็ใส่งานมันในวิที่เปิดเต็กตัวนี้ สามารถปั๊มได้หลายสีน,น,น,นะนะแต่ผู้ต้องเปิดในีีนี้เนี่ยเวลาเฮียหนึ่งซีนะผู้เห็นเปิดนเปิ่สีนะี้อ่อบใบยอกน้องนะทุกคนโอเคเอาใส่กลับนีนไปเนาะอันนี้ใส่น้ำกันนะ เวลาตอนคืนกับเฮียหนึ่งสี่กับเฮียน 14, น้ำกันอ้าวเข้าใจได้อ่ากนะ็จะมืดซ้ำนี่เนาะเครื่องที่เราซื้อมาเมื่อนี้ในเบียร์อนาแทงแล้วก็เล่าเนาะก็คืออ่ายมาเห็นจุนองหันมีผูญญใ้ใหญ่ใจบุญเพิ่อนหันน้องส่งมาซื้อเครื่องนี่แหละระบุมานี่แหละเพิ่นส่งมาก็คือจากแม่ตูหนูฤทธิ์พ,โโพ,โโพร้อมด้วยครอบครัวอยู่ทางเมืองลาสเวกสัสเนวาดาอยู่ทางประเทศสหรัฐอเมริกาเนะี่ย คนส่งมาในหนึ่งหอยหาสิดอลถือเป็นเงินกรีกบกว่าสามล้านสองแสนเสาหาพันกีบเราก็อ่ายไปซื้อมาเนี่อันนี้เป็นบินเนาะทุกคนเนาะก็จะมีกระเป๋าเป้แสนเสาพันกรีบตัวหนึ่งสาสอันเนาะเราก็มีเต่าไซนาแล้วก็มีอาตามเที่ยวเห็นเนี่ยทุกคนอันนี้เป็นบินทีหนึ่งมืดอยู่สองล้านสองล้านปดแนามสบแปพันกีบอัน เป็นบินที่นึงเทียวซื้อมาแล้วกาอันนี้ปีสองพามันเต็มน,นะทุกคนมันเต็มเพิ่นกับเมื่อแค้นสนี้อีกอันนี้ส0งแสนกับ 8, 19, แปดสิบเก้าพันิฟกับเก้าสิบแนนะอันนี้เป็นบินตัวที่สองรวมรายจ่ายที่ยาจ่ายไปกับเมื่ออยู่สามล้านหนึ่งแสนสมิบหกพันกิฟนะการเงินที่เพิ่นโ่งมามีอยู่สามล้านสองแสนสาหาพันกิ ยังเหลือเงินอยู่แปดสิบเก้าพันนะเก้าพันเนาะอ่าแม่ <laughs> และะ้วก็ข่าวซารข่าวซานอันนี้นะ่ะก็คืออ่าเป็นเงินของแมวันอยู่ทางประเทศไทยเพิ่นส่งมาห้าร้อยบาทเข้าไปซื้อข่าวซานได้สิบห้ากิโลอ่าเอามาให้จุนองไปกินเพื่อให้จุนองเปี้ยวเข่าแต่เพื่อนมามันมันนักเนี่ยเ <laughs> นี่ยโ <laughs> <laughs> ดยการเงินที่ยัง <laughs> <laughs> เหลือแปดสิบเก้าพันคลิป อาซีขนมไบให้เจ้าพลัดโมเอาว้กินเวลาอยากกินข้าวกินน้ำเวลาไปวเรงยนฮุ้โอเคเดี๋ยววันนี้เขาเอาไว้ยายอาผูช้มของเขาทีมาอ้อมอยู่แค่นี้เนาอยเดียนเนาะเดี๋ยวจักหน่อยเขาจะใหยให้กะเป็นอะไรแพ่งดีใจบ่ดีใจโอ้ดีใจอ่ะดีได้บนนอนเดีอย่ยังเนาะ บุคิดบุฝันว่าจีได้ปานนี่นอ้จจองนั่นแหละบุคิดว่าจะเ <c oughs> จอไอ้คนด,ดีแล้วไงดีแนาะนั่นแหละเออเนี่ยขอบุกขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยู่พุ่นนะขอบใจเด้ออ่ดีใจเนาะดีใจวะเนี่ยเดี๋ยวนี้หฮนผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นโศเงินมาสนับสนุนการเฮียนของเฮานี่เพิ่นบ่ได้หวังมันยังทั้งหมดเพิ่นหวังแต่ให้จุน้องอันตั้งใจเฮียนหนังสือให้เป็นคนดีของสังคมเฮียนเก่งเสียงมันได้ต่อไปจึงจะมีความรู้ความสามารถเนาะ ต่างใจเฮียนหนังสื้อเนอ่ถทาวาจุนองต่างใจเฮียนหนังสือเชอหนาอาจจะมาเยี่ยมยามตืมท้าวาไปสอบถามทั้งครูอาจารย์เพิ่นท้าวาจุนองเฮียนดีขึ้นเพื่อนจีสนับสนุนตืมนะมีแต่ต่างใจเพราะว่าเพิ่นก็โอ้เห็นจุนองอ่นยางแต่งแต่ผู้แทนมาเนาะเพื่อนมาโอ้เด็กน้อยกลุ่มนี้นี่มีความอยาบอยากเฮียนมีความกระตือรือร้นนะเพื่อนก็สสงมาสนับสนุนท้าวาจุนองเป็นคนดีเฮียนเก่งในต่อไป คนก่อจะสนับสนุนเติมนั่นตั้งใจเฮียนนะเล่าคือกันนะเบียร์คือกันนะโอเคดีใจเนาะเนาะก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็จะเอาไว้ประมาณนี้ทุกคนก็ต้องขอคำมุขขอบใจเนาะผู้ใจใจบุญของเฮาก็ทางแม่ตู่นูริทพร้อมด้วยครอบครัวเนาะอยู่ทางเมืองลาสเวกัสเนวาดาเพิ่นส่งเงินมา150ดอลลาร์เนาะแล้วก็ผู้ใจบุญท่านที่ซองก็คือแม่วันอยู่ทางประเทศไทย เพื่อนได้สซงเงินมาหาหลยบาทเท่ากับได้ซื้อเข้ามาไว้ให้น้องๆไว้กินเนาะก็ต้องขอขอามเมตากบใจแล้วก็ที่สําคัญเนาะก็ต้องขอขอามเมกรบใจอีกทีหนึ่งสาหรับอาคาํามุกน้ำมันที่เพื่อนห้เฮามาในครั้งนี้เนาะก็ขอให้ปุญญ์ใจบุญจงมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะอาขอให้ลำรวยสุขภาพลำรวยเงินทองบ่ราว่าทานจะเฮ็ดสิ่งใดก็ทำสิ่งใดอยู่ในนาตอนนี้ก็ขอให้ประสบผลผลแตสําเร็จทุกประการเนาะสาธุ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮา,าแล้วก็พรมกับน้งนง,นงสามคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนะาะแล้วพบกันไหมในคลิปต่อไปสุวรว่าจะเป็นคลิปใดนายจิ้งใกันอย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก้าคือเดิมเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสบายดีสบายดีพี่น้อสบายดีโอเค